สวัสดีครับผมนายแพทย์สมภัทร วัฒนาสุวรรณนะครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของนวัตกรรมการฉายรังสีเพื่อรักษามะเร็งทีเนี้ยเรามาเริ่มต้นกันก่อนว่าการฉายรังสีเนี่ยนะครับสามารถรักษามะเร็งได้อย่างไร ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกันกับในเรื่องของการผ่าตัด การผ่าตัดเนี่ยจะผมยกตัวอย่างคนไข้ง่ายๆว่าเหมือนกับการวิ่งแข่งแบบร้อยเมตรนะครับคนไข้เตรียมตัวทุกอย่างมาให้พร้อมเข้าผ่าตัดแอดมิดนอนเตรียมตัวให้พร้อมนะครับผ่านการผ่าตัดมาเสร็จแล้วเป็นการพักฟื้นต่อนะครับทีนี้การฉายรังสีเนี่ยจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือผมเรียกว่าเหมือนกับการวิ่งมาราธอนเป็นการค่อยๆฉายรังสีไปเรื่อยๆเป้าหมายของการฉายรังสีเนี่ยคือให้มีโอกาสในการจัดการเซลล์มะเร็งเนี่ยนะครับเยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้โดยที่ผลข้างเคียงของการรักษาเนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าคนไข้หลายๆคนที่ต้องเข้าสู่กระบวนการการฉายรังสีเนี่ยเราพบว่ามีการฉายกันหลายครั้งเลยบางคนก็มีตั้งแต่ ยี่สิบห้า ครั้ง สามสิบ ครั้ง สามสิบห้า ครั้งคนไข้ที่มีการฉายจำนวนครั้งเนี่ยเยอะที่สุดในหนึ่งคอร์สที่ผมเคยทำการฉายคือ สี่สิบสี่ ครั้งก็ต้องเรียกว่ามาฉายรังสีกันแบบสองเดือนเลยนะครับทีเนี้ย ขั้นตอนของการฉายรังสีนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเราเป็นยังไงบ้างก่อนนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเราต้องไปดูของดั้งเดิมกันก่อนนะครับข้อแรกเลยเนี่ยก็คือต้องบอกว่าการฉายรังสีเนี่ยยุคแรกเลยย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วในสมัยที่ในเรื่องของการทำเอ็กซเรย์กระบวนการต่างๆยังไม่ได้พัฒนาเหมือนปัจจุบันเราผมเรียกการฉายรังสีเนี่ยว่าการฉายรังสีแบบมิติเดียวก็คือใช้ บริเวณจากภายนอกนะครับเช่นสมมุติว่าเมื่อก่อนเนี่ยแพทย์ทางรังสีเนี่ยก็จะใช้ข้อมูลจากกายวิภาคที่มีอยู่เดิมเช่นเราต้องการฉายรังสีเข้าไปในท้องฝั่งซ้ายเขาก็จะมีการใช้ปากกาเลยวาดเส้นบนท้องฝั่งซ้ายคนไข้นะครับแล้วก็บอกเลยว่าโอเคเราจะฉายรังสีตรงบริเวณนี้ต้องบอกว่าอันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากความจำกัดในเรื่องของเทคโนโลยี แล้วหลังจากที่มีการวางแผนแล้วทุกอย่างเนี่ยก็คือคำนวณบนกระดาษเลยตามแบบรูปนี้เลยครับว่าเราจะมีการฉายไปในบริเวณไหนปริมาณรังสีเท่าไหร่ ทีนี้ต่อมานะครับก็เข้าสู่ยุคต่อมาก็คือผมเรียกว่าการฉายรังสีแบบสองมิติ เรามีการทำเอ็กซเรย์ต่างๆเพื่อช่วยให้การทำฉายรังสีเนี่ยแม่นยำมากขึ้นโดยเป็นการดูจากอวัยวะของกระดูกเช่นตรงบริเวณนี้นะครับผมก็คือตรงกระดูกคอหอย อันนี้นะครับก็เช่นสมมติว่าในคนไข้ที่เป็นมะเร็งของบริเวณกล่องเสียงซึ่งต้องบอกว่าเป็นมะเร็งที่ก็เริ่มมีการฉายรังสีมากขึ้นเรื่อยๆต้องบอกว่ามะเร็งกลุ่มนี้ในการผ่าตัดเนี่ยยังคงเป็นการรักษาหลักแต่คนไข้หลายๆคนที่ทำการผ่าตัดออกไปจะกลายเป็นว่าไม่สามารถมีการพูดได้อาจจะต้องมีการฝึกใช้เสียงจากทางกระเพาะอาหารหรือทางอะไรเพิ่มเติม ตอนนี้ก็เป็นตัวเลือกใหม่ที่เข้ามาเพิ่มเติมว่าถ้าเราฉายรังสีค่อยๆฉายไปเรื่อยๆแล้วตัวก้อนมะเร็งเนี่ยสามารถยุบลงได้จนหมดก็มีโอกาสที่จะรักษาหายขาดได้ในคนไข้ในกลุ่มนี้นะครับเวลาฉายก็จะเป็นการดูจากกระดูกต่างๆนะครับผมที่บริเวณคอหอยแล้วก็มีการฉายโดยอ้างอิงจุดนี้ ทีนี้พอมาสู่ในยุคต่อไปนะครับก็จะเป็นสู่ยุคที่มีการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ ซี ที สแกนที่น่าจะมีความคุ้นเคยกันการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยข้อดีของการวางแผนแบบนี้คือทำให้เราเห็นกายวิภาคต่างๆของคนไข้เนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นเห็นไปถึงอวัยวะต่างๆนะครับว่ามีอวัยวะใดบ้างและสามารถวางแผนหลบอวัยวะต่างๆได้เช่นในรูปอันนี้นะครับก็คือรูปที่ทางพวกผมจะเห็นก็จะมีอวัยวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวบริเวณคอหอยเองไม่ว่าจะเป็นตัวบริเวณกล่องเสียงเองนะครับก็จะทำให้การฉายรังสีเนี่ยแม่นยำยิ่งขึ้น ทีนี้นะครับต้องบอกว่าหนึ่งในนวัตกรรมที่ทำให้การฉายรังสีเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นก็คือการฉายรังสีแบบปรับความเข้มโดยที่ ในใน step ที่หนึ่งนะครับสีน้ำเงินเนี่ยคือตัวก้อนมะเร็งที่เราต้องการรักษาส่วนสีเขียวคืออวัยวะที่เราเนี่ยไม่ได้ต้องการให้โดนนะครับการฉายรังสีแบบปรับความเข้มเนี่ยถ้าเราฉายรังสีไปเพียงแค่ทางเดียวก็จะกลายเป็นว่าตัวก้อนมะเร็งได้รับรังสีเพียงพอก็จริงแต่ก็จะมีอวัยวะข้างเคียงที่ได้รับรังสีเยอะแต่ถ้าเราเอารังสีเข้าจากหลายทิศทางก็จะทำให้ตัวรังสีเนี่ยมันมีการกระจายออกไปให้ตัวก้อนมะเร็งนะครับได้รับปริมาณรังสีที่เหมาะสมยิ่งขึ้นผลข้างเคียงของคนไข้ก็จะน้อยลงและเพิ่มโอกาสหายขาดของคนไข้ได้โดยที่ผลข้างเคียงเนี่ยนะครับไม่ได้เยอะมากครับ ทีนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเออหนึ่งใน ข้อมูลที่ปัจจุบันเนี่ยมีการเพิ่มมามากขึ้นแล้วก็ผมต้องเรียกว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อสิบปีอะไรในวงการฉายรังสีเนี่ยเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแนวทางการฉายรังสีไปเลยก็คือการวางแผนแบบย้อนกลับมันคืออะไรต้องบอกว่าการวางแผนแบบปกติเนี่ยทางพวกผมที่เป็นรังสีแพทย์ก็จะเป็นคนกำหนดว่ามะเร็งอยู่บริเวณตรงนี้เราจะให้รังสีเนี่ยเข้าในทิศทางไหนเพื่อให้ได้รับรังสีที่ที่เหมาะสม หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการคำนวณรังสี พอทำการคำนวณรังสีเสร็จนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะประเมินว่าแผนการรักษาเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่าอวัยวะเป็นอย่างไร ถ้าเป็นตัวก้อนที่มีลักษณะไม่ซับซ้อนไม่ยากเนี่ยอันเนี้ยการวางแผนปกติเนี่ยก็เพียงพอแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นอวัยวะที่ยากเช่นมีการติดอวัยวะสำคัญก็ต้องบอกว่าการวางแผนแบบปกติเนี่ยต้องมีการวนกลับไปในเรื่องของการกำหนดทิศทางรังสีหลายครั้งใช้เวลาการรักษา เยอะใช้เวลาในการวางแผนเยอะและหลายๆครั้งผลการรักษาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรการวางแผนย้อนกลับเนี่ยคืออะไรคือแทนที่เราจะกำหนดว่ารังสีเนี่ยเข้าจากทิศทางไหน เรากำหนดเป้าหมายว่าสิ่งนี้เรียกว่ามะเร็งสิ่งนี้เรียกว่าเนื้อเยื่อปกติ แล้วให้คอมพิวเตอร์ทำการคำนวณว่ารังสีควรจะมาจากทิศทางไหนแทนที่แพทย์เป็นคนคำนวณเองรวมทั้งในแต่ละทิศทางเนี่ยควรจะมีปริมาณรังสีเท่าไหร่ จากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการปกติก็คือคำนวณรังสีและการประเมินแผนการรักษา สิ่งนี้ทำให้เราสามารถ ทำการรักษาหรือการฉายรังสีในอวัยวะที่ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย เช่นมีอวัยวะเป็นมะเร็งของบริเวณหูคอจมูก เช่นอาจจะเป็นบริเวณคอหอยเช่นเดิม แต่ตัวก้อนเนี่ยมีการติดกับไขสันหลัง ใกล้กับไขสันหลัง หรือมีการติดกับอวัยวะสำคัญ การฉายรังสีด้วยเทคนิคแบบนี้ก็จะสามารถทำให้ฉายรังสีได้แม่นยำขึ้น และผลข้างเคียงลดลงครับ ทีนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยกตัวอย่างของมะเร็งคอหอยเช่นเดียวกัน ฝั่งขวานะครับ ก็คือเป็นการฉายรังสีปกติ ก็ต้องบอกว่าตัวรังสีเนี่ยก็จะมีรังสีที่ออกมานะครับ ผมที่บริเวณคอทั้งบริเวณด้านซ้าย และบริเวณด้านขวาที่เยอะขึ้น คนไข้ที่ฉายรังสีก็อาจจะมีในลักษณะผิวหนังอักเสบ ผิวหนังคล้ำแดงแห้งเยอะขึ้น รวมทั้งหลอดเลือดอะไรต่างๆ ก็จะมีรังสีที่ลดลง ส่วนถ้าเป็นการฉายรังสีแบบย้อนแบบคิดย้อนกลับนะครับ ก็พบว่าเราจะสามารถควบคุมปริมาณรังสีเนี่ยให้อยู่เฉพาะตรงบริเวณที่เราต้องการ คือตัวก้อนของมะเร็งเองนะครับ ได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีวิดีโออีกอย่างหนึ่งให้ดูว่านอกจากการวางแผนการฉายรังสีแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดวิดีโอนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวเครื่องฉายนะครับ อันนี้เป็นตัวคนไข้ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเครื่องฉายเนี่ยก็จะสามารถมีการหมุนไปรอบตัวคนไข้และแสงสีส้มเนี่ยนะครับ ผมคือแสงที่มีการฉายเพื่อรักษาตัวก้อนมะเร็งเองนะครับ รังสีจะมีการหมุนจากรอบตัวคนไข้ในมุมต่างๆทิศทางต่างๆ เพื่อให้ได้รังสีเหมาะสมที่สุด ทีนี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยตัวหัวฉายเองนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามรูปทรงของก้อนมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นก้อนสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม โค้ง วงกลม รูปหัวใจ รูปพระจันทร์เสี้ยว เราสามารถปรับในเรื่องของปริมาณรังสีให้เป็นไปตามรูปของตัวก้อนมะเร็งได้ทั้งหมดนะครับ ทีนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าอีกหนึ่งในนวัตกรรมที่กำลังมีใช้มากขึ้นในปัจจุบัน ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการฉายรังสีแบบปรับตามกายวิภาคของผู้ป่วย ก็ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยการฉายรังสีเนี่ยนะครับ ในอวัยวะที่มีการเคลื่อนที่เยอะ เช่นในรูปนี้นะครับ คือเป็นตัวมดลูก ตัวมดลูกเองเนี่ยเป็นอวัยวะที่อยู่ติดกับกระเพาะปัสสาวะ มีการเคลื่อนที่ขึ้นลงได้ค่อนข้างเยอะ ในการฉายแบบปกติ เราจะต้องมีการเผื่อความคลาดเคลื่อนสิ่งนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งก็จะส่งผลให้อวัยวะโดยรวมนะครับ ได้รับรังสีเพิ่มขึ้น รวมกันนั้นก็จะมีอีกหลาย ๆ กรณี เช่น คนไข้ที่มีมะเร็งอยู่ที่บริเวณคอ แล้วก้อนมะเร็งเนี่ยค่อนข้างใหญ่ การฉายรังสีที่ที่ก้อนเนี่ยมีขนาดเล็กลงเรื่อย ๆ เนี่ย ก็อาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของรังสีไม่เหมาะสมแต่ละวันได้ ซึ่งการฉายรังสีแบบปรับตามกายวิภาคของผู้ป่วยนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างด้านบนนะครับ ก็คือโดยปกติเนี่ยเวลาที่เราวางแผนการฉายรังสี เราจะวางแผนจากแผนการรักษาที่มีการทำไว้แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยก็นำมาใช้ แล้วมีการเปรียบเทียบว่าวันที่คนไข้เนี่ยนะครับมาวันแรกกับวันเนี้ยมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน แล้วยังอยู่ในความคลาดเคลื่อนที่เราคาดไว้หรือเปล่า แต่ในขณะเดียวกันณปัจจุบันเนี่ยนะครับ การฉายรังสีแบบปรับตามกายวิภาคเนี่ยก็จะเป็นกระบวนการที่ว่าในทุกๆวันจะมีการถ่ายภาพเอ็กซเรย์แล้วมีการปรับแผนการฉายรังสีให้เหมาะกับคนไข้ในวันนั้นๆนะครับ แล้วจึงคำนวณการฉายรังสี เมื่อปริมาณรังสีเหมาะสมกับคนไข้ในวันนั้นๆ ก็จะถึงจะเข้าสู่กระบวนการการฉายรังสีได้ เท่ากับว่าทุกวันที่คนไข้มาฉายรังสี ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบห้า วัน สามสิบ วัน สามสิบสาม วัน ปริมาณรังสีเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมกับคนไข้ในวันนั้นๆครับ ซึ่งนะครับก็ต้องบอกว่ารังสีในปัจจุบันเนี่ยก็มีในเรื่องของก็มีในเรื่องของความแม่นยำที่เพิ่มมากขึ้น แต่เช่นเดียวกันว่าจำเป็นจะต้องมั่นใจว่าตำแหน่งที่ทำการฉายรังสีนั้นถูกต้อง ก้อนมะเร็งยังอยู่ที่เดิม และอวัยวะอื่นๆเนี่ยมีความคงที่ คนไข้ทุกคนนะครับที่มีการฉายรังสีเนี่ยก็จะต้องมีการมาคุยกันทุกวันว่าเราจะต้องมีกระบวนการอะไรบ้าง ทีเนี้ยเราทำยังไงให้ปริมาณเมื่อความแม่นยำเราเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยเรามั่นใจว่าตัวก้อนนั้นตรงที่นะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการฉายรังสีเนี่ยเป็นกระบวนการที่ค่อยๆมีการเพิ่มของความรู้มากขึ้นเรื่อยๆทำให้มีวิวัฒนาการที่เป็นแบบดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประเด็นที่หนึ่งเลยเนี่ยประเด็นที่สำคัญคือเรื่องของอาหารการกิน อย่างที่พูดในชัวและโมนิ่มนะครับ จริงๆต้องบอกว่าเออไม่ใช่ว่าเราเนี่ยนะครับผมห้ามทานโปรตีน แต่ผมก็จะแนะนำว่าให้ทานอย่างเหมาะสม ให้ทานอย่างพอดี และแนะนำว่ายังไงให้ทานอาหารให้หลากหลาย คนไข้หลายๆคนเนี่ยก็มาคุยกับผมว่าไม่อยากทานเนื้อวัวได้ไหมไม่อยากทานเนื้อหมูได้ไหมเพราะด้วยสาเหตุบางประการผมบอกเสมอว่าสามารถไม่ทานได้แต่ว่าอย่างน้อยต้องทานอาหารให้หลากหลายทานอาหารให้มีครบห้าหมู่ก็ต้องมีอาหารทั้งที่มีพลังงานทั้งที่มีในเรื่องของวิตามินทั้งที่มีในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตและก็ไขมันนะครับก็จะทำให้การรักษาเนี่ยออกมาได้ดีที่สุด ประเด็นต่อไปนะครับผมก็คือในเรื่องของตัวกระเพาะอาหารและกระเพาะปัสสาวะเองเราพบว่าคนไข้หลายๆคนที่มีการฉายรังสีเนี่ยอาจจะต้องมีการควบคุมปริมาณอาหารที่อยู่ในกระเพาะอาหารหรือปริมาณน้ำในกระเพาะปัสสาวะเช่นในคนไข้ที่มีการฉายรังสีที่กระเพาะปัสสาวะผมก็จะมีการให้คนไข้เนี่ยทำการปัสสาวะในวันที่ซ้อมฉายรังสีและวันที่ฉายรังสีจริงเพื่อให้มั่นใจว่าในทุกๆวันเนี่ยครับการฉายรังสีเนี่ยเราแม่นยำที่สุดแล้วก็คนไข้เนี่ยได้รับรังสีเหมาะสมที่สุดครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับผมก็คือในเรื่องของการกลั้นหายใจและหายใจให้คงที่ คนไข้ที่มีตัวโรคเนี่ยอยู่ที่ปอด หรือว่าอยู่ในบริเวณที่มีความเกี่ยวข้องกับการหายใจ ก็อาจจะต้องมีการกลั้นหายใจ เพื่อให้หายใจเนี่ยนะครับผมนิ่งที่เพื่อให้ตำแหน่งของตัวก้อนที่เราจะฉายเนี่ยมีความแม่นยำมากที่สุด หรือในบางคนที่การต้องมีการฉายเป็นระยะเวลานาน การกลั้นหายใจเนี่ยอาจจะทำได้ค่อนข้างยาก ก็จะให้คนไข้เนี่ยมีการหายใจอย่างช้าๆเบาๆและคงที่ แล้วปรับแผนการรักษาตามการหายใจอันนั้นของคนไข้ครับ ส่วนนั้นซึ่งปัจจุบันนะครับ เราก็พบว่าเราก็มีอุปกรณ์การจับการหายใจ เพื่อก็ที่จะดูว่าคนไข้เนี่ยมีการหายใจเป็นอย่างไร เป็นไปเหมือนวันที่มาในวันแรกหรือเปล่า แล้วก็ถ้าสมมติว่าไม่เหมือนกัน เราจะมีการปรับอย่างไรครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีอุปกรณ์ยึดตึงร่างกาย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ทำไว้ดีขึ้นมากๆ ความอึดอัดความแน่นอะไรเนี่ยความไม่สบายอะไรก็ถือว่าดีขึ้นมากๆ เพื่อทำให้ทุกครั้งที่มาฉายรังสีเนี่ยมีความแม่นยำมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ รวมทั้งการทำเอ็กซเรย์ในห้องฉายนะครับ ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์และเอ็กซเรย์ปกติในห้องฉาย เพื่อให้มั่นใจว่าคนไข้ทุกคนนะครับผมมีตำแหน่งการฉายรังสีที่เหมาะสมที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างของเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปัดซ้ายมือนะครับผมคือวันที่คนไข้มาวันแรกนะครับที่มาทำการซ้อมฉายรังสี อันนี้คือภาพที่พวกผมจะเห็นในห้องฉายนะครับ ก็จะมีการเอาข้อมูลมาว่าตรงจุดที่เราจะฉายรังสีเนี่ยมันตรงกันไหม แล้วเอาสองรูปนี้มาเปรียบเทียบกัน เพื่อดูว่าการฉายรังสีนะครับผมทำได้อย่างเหมาะสมที่สุดครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีวิดีโอให้ดูเกี่ยวกับกระบวนการการฉายรังสีอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันแรกนะครับผมคนอันนี้ก็จะเป็นตัวของเครื่องฉายรังสี อันนี้จะเป็นตัวเครื่องใหม่ที่รามาธิบดีกำลังจะเริ่มเปิดใช้ในเดือนหน้านะครับ คนไข้ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาก็จะทำการต้องยืนยันตัวเองก่อน มีการนอนบนเตียงเพื่อดูเรื่องการฉายรังสีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอทุกพอทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ แผนทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะถูกดำเนินไปตามแผนที่มีการวางแผนไว้ในตอนแรก โดยที่ทุกอย่างณปัจจุบันเนี่ยเราใช้คอมพิวเตอร์เพื่อให้การวางแผนเนี่ยแม่นยำที่สุด ในห้องฉายนะครับ ก็จะมีไมโครโฟน มีกล้องที่จะสามารถดูตัวคนไข้ได้ว่าลักษณะคนไข้เนี่ยเป็นอย่างไร แพทย์กับนักรังสีเทคนิคจะอยู่ข้างนอก และจะเห็นตัวคนไข้ตลอดเวลา เพื่อให้มั่นใจว่าไม่ได้มีอาการอะไรเปลี่ยนแปลงและความปลอดภัยเนี่ยสำคัญที่สุด เครื่องฉายรังสีนะครับ ผมก็จะดำเนินการฉายรังสี โดยที่ก่อนจะฉายก็จะมีการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อ confirm ตำแหน่งการฉายและทำการเริ่มฉายได้ครับ เมื่อทำการฉายรังสีจนเสร็จนะครับ ก็จะมีการตรวจเช็คว่าสภาพร่างกายคนไข้เป็นอย่างไร มีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่า อันนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งในกระบวนการการฉายในหนึ่งวันครับ ก็มีเท่านี้เลยครับผมขอบคุณครับ
ครับขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์นายแพทย์สมภัทรวัฒนาสุวรรณนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าวิวัฒนาการนี้เมื่อสักครู่อาจารย์ทำให้ดูตั้งแต่หนึ่งมิติสองมิติจนสามมิตินะครับเชื่อว่าในอนาคตก็คงจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้มันก็เข้าสู่ของยุคของ เอ ไอ แล้วเนาะก็คาดหวังว่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะยิ่งก้าวหน้าไปอีกนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลรามาธิบดีก็มีการซื้อเครื่องใหม่ๆเข้ามาด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับผมตอนนี้คุณที่อาจารย์รักษาอยู่ครับคนไข้มารับการรักษานี้ถ้าเทียบกับสมัยก่อนนี้ต่างกันเยอะใช่ไหมครับ
ก็ต้องตอบว่าที่ต่างกันเยอะหนึ่งก็คือเราฉายรังสีได้แม่นยำขึ้น ดังนั้นข้อที่หนึ่งเนี่ยผลข้างเคียงของการรักษาน้อยลงกว่าสมัยก่อนเป็นคนละเรื่องกันเลย
อ่า
ข้อที่สองก็คือเราฉายรังสีได้แม่นยำขึ้น
ครับ
เราตรวจได้เร็วขึ้นว่าสมมุติว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของกายภาพคนไข้ เราสามารถรีบเข้าไปจัดการได้อย่างทันท่วงที และเพิ่มโอกาสหายขาดให้คนไข้ได้ครับ
ครับผมได้ฟังอย่างนี้นะครับผู้ป่วยหรือว่าญาติผู้ป่วยอย่างพวกเรานะครับก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะครับเมื่อได้รับการรักษาที่นี่นะครับ